แต้วณฐพร เว้นวรรคการกักตัว ส่งผลร้านคาเฟ่ต้องปิดร้านเพื่อรับผิดชอบการมาของนางเอกคนดัง จากกรณีที่นางเอกสาวคนดัง แต้วณฐพร ที่ได้ทำงานใกล้ชิดกับดีเจมะตูมเตชิน จนต้องกักตัวเพื่อรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ถึงผลจะออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อก็ตาม แต่ปรากฏว่าวันที่ สามสิบ มกราคม หกสี่ ซึ่งเป็นวันกักตัววันที่ สิบเอ็ด ของสาวแต้ว ได้ออกไปตรวจหาเชื้อเป็นครั้งที่ สาม และแวะซื้อกาแฟ ห้า นาที ก่อนที่จะลงไปถ่ายรูปที่หน้าร้านคาเฟ่ดังกล่าว จากนั้นตรงไปกักตัวที่บ้านต่อ ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่สมควรเพราะสาวแต้วยังกักตัวไม่ครบ สิบสี่ วัน แม้จะเพียงแค่ ห้า นาทีก็ตาม ซึ่งผลจากการกระทำดังกล่าวของสาวแต้ว ทำให้ร้านคาเฟ่ที่สาวแต้วไปถ่ายรูปนั้น ต้องมีการออกมาชี้แจงมาตรการความปลอดภัยพร้อมปิดตัวเอง เพื่อทำการบิ๊กคลีนนิ่งและจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกสี่ โดยแต้วได้เข้าไปขอโทษที่ทำให้ทางร้านเดือดร้อน และยินดีที่จะชดใช้ในความเสียหายนี้ แต่ก็ยังมีคำถามตามมาว่าใครเป็นคนถ่ายรูปให้แต้ว และทางร้านเมื่อทราบว่าแต้วซึ่งมีความเสี่ยงทำไมถึงยอมให้แต้วออกมาใช้บริการในที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ